เดือดปุ๊บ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  ต้มกระดูกหมูอ่อนใส่ ผัก หน่อไม้ดองเนาะหน่อไม้ส้มเนาะนี่น่ากินไหมคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะวันนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูอ่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ PaPia in Norway นะคะ อุ้ยเขามาไถ ถนนเนาะ เนี่ยจ้าช่องภาเปียก็เป็นช่องง่ายๆกินง่ายๆนะคะใส่ลงไปเลยจ้า เผ็ดนิดหน่อยพอ หิวปกติแล้วก็ จะใส่น้ำปลาจะเอ้ยไม่ใช่ใส่น้ำมะนาวน้ำมะนาวมันจะหอมเนาะ เสียงเขาไถถนนจ้ะ ถ้าว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูนะคะเราจะชอบใส่มะนาวกับพริกป่น ถ้าว่า แกง ผักกาดดอง กับกระดูกหมูก็จะใส่เหมือนกันนะคะมันอร่อยเนาะจ้ะชอบแล้วก็สดน้ำ อู้อร่อยอร่อยกินกับข้าวสวยเนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีข้าวสวยเนาะก็เลยกินกับข้าวเหนียวจ้า กินเท่านี้จ้าไม่ต้องลีลามากไม่ต้องตกแต่งให้ ผักเต็มโต๊ะ โอ้ย ชื่นใจ ดิกดิก สุดยอด อร่อย มา ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เอา ของตักข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวก็ร้อนๆนะคะมาเมื่อวานนี่เนาะข้าวเหนียว จากเมื่อวาน มาไม่รีรอหิว ตักเลยร้อนๆเลยนี่อย่างนี้เลย มา กินกันมากินกัน ชอบสดน้ำจะอร่อยอร่อย <coughs> หน่อไม้ส้มเนี่ยก็เป็นลางไร้น้ำเลยจ้า แล้วก็ ผสมพอดีจ้ะสมพอดีไม่ต้องบีบมะนาวแต่ว่าถ้าบีบมะนาวน่ะมันจะหอม ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะกินข้าวเหนียวก็ช้อนส้อม ไม่อยากติดมือ <laughs> น้องเป็นหลานน้อง กิน ก้าต้นหอมก็อร่อยจ้ะ เขาซับมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะกระดูกหมู ไม่ต้องซับเองเลยจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวพอดีเลยจ้ะถ้ากินลูกโดดอีกก็จะเผ็ดมาก ต้มนานๆอีกสักหน่อยก็จะกระดูกหมูก็ ตรงกระดูกอ่อนมันจะอ่อนอร่อยกรอบกรุบกรับกรุบกรับนะคะ อันนี้คือ ตะไคร้นะคะตะไคร้อ่อนนะ จริงๆเราจะเอามาใบทอดกินจ้ะ อร่อย โอ้ย ต้องเอามือแล้ว มันคือตะไคร้อ่อนนะคะ เนี่ย ตะไคร้อ่อน อร่อยมาก เอามาต้มใส่ ต้มไก่ ต้มกระดูกหมู น้ำซุปอร่อยมาก มา คำใหญ่ๆ อร่อย ว่าอร่อย อร่อย ตะไคร้ ว้ายเผ็ด แล้วเอาข้าวอีก เผ็ด โอ้ ข้าวแฉะ <laughs> กินข้าวแฉะนะคะ ใส่พริกไทยดำด้วย เวลาเคี้ยวถูกพริกไทยดำนะ อร่อยอร่อยเลย เผ็ด เผ็ดแซ่บ อู้ เวลาไปเร็วมากเลย เดี๋ยวเราต้อง ต้มให้เปื่อยกว่านี้ เพราะว่าหิวเลยออกมากินก่อนนะคะ พริกอะไรเผ็ดเผ็ด <coughs> ไป ข้าวเหนียวแค่ เม็ดสุดท้าย อีกนิดแก้เผ็ด ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องภาเปีย in Norway นะคะ วันนี้ก็แซ่บเหมือนเดิม